นางคานเข่าเขาเตยเลยลวง นางคานเข่าเขาเตยเลยลวงหอมดวงดอกไม้มาเต้าใสดังสังเตียนเลี่ยนที่เลี่ยนก่อการจีบมีประดับดอกไม้บานบ้างเบ่งบานบ้าง อังคุลียกใจเก้าเนื้อเจตเจสาอัคคินีในตาต้องหาเห็นแจ้ง จักแสดงตามคอรอฟังพอหูเรื่องปัจจโตอยู่เบื้องหลังปุริโตไปข้างหน้าประดาท่านท่านผู้ฟัง เอากันหามารับตั้งบันบอนเป็นจริง บ่ได้อิงนิยายเผยต่อชนชาวเสือกบ่ได้เฟือแฝงสอนบทก่อนดอกคนอื่น อีเมสังสิ่งเหล่านี้บ่ให้ลืนเขียนบทก่อนกาบซอยบ่จนแต้มแต่งเป็น อาจารย์เพิ่นหักหาเลือกเฟ้นบทไม่มาเฉลยเผยแต่คำเข้มเข้มส่วนจางวางทิม ขั้นได้สิเห็นแล้วคำก่อนอาจารย์แต่ง แถลงไปทุกขอพ่อหูเทียบสมอง เจสะถ้าว่าบ่ถูกต้องบทบาทอักขรา ปาละโตถ้าหากมีปัญญา ให้ต่อเติมเสริมไทยขยายบทก่อนสู่คู่อาจารย์นักปราชญ์ วาดลวดลายเด่นขึ้นให้ถึงคืนขีดแดง ฉันสิบอกแจ้งแจ้ง อาจารย์แต่งบทก่อน สอนให้ฉันมาทานอ่านดูจนสิ้นพออินตาพอทวิน พอสุบินเป็นคนสั่งบ่มีทางคอยเงียง บุตรเดอลาไข่ชายานั้นต่อเติมพันธเนนะความหมายมันแหลกเริ่มเสริมทรงวงเสถียร ผู้ที่เรียนคือฉันกันกองมาได้ สาธุ เพิ่นว่าเสียงพอใส่จึงหาก่อนดอกมาทองพวกฉันเล่ามาร้องให้สมองก้าวหน้าปัญญาคง ลองไหล บ้านบ่ใกล้บ่ไกลติดเขตริมถนนเป็นตำบลบ้านว่ามานานแต่เดิมดาเข้าเราหน้าดีเป็นเมืองบ้านภูมิสถานบอนอยู่ ม เป็นคู่สอนแต่งให้บทขอดอกงูฉันนี่ละเป็นบ้านบ้านถิ่นอยู่ภูมิสถาน เราหน้าดีเพี้ยนพากันสู่แลง ดอกไม้ เศร้า ขอบพระคุณทุกทุกท่านคุณอาจารย์ผู้สอนสร้าง ด้วยมุ่งหวังสอบสืบสร้างย่อย่องวัฒนธรรม นำลูกหลานรุ่นน้อยบ่ป๋าปล่อยวางหนี จ้าหีดของประเพณีแต่โบราณเขาเอามาสัมมนาให้ยาวไก่บ่หยุดจรมาสุดสอนก็เพิ่ม เสริมให้มันหุ่ง มีสาระทุกเรื่องปาดเปลืองทวีไก่ศูนย์วัฒนธรรมไทย บ่ย้อนไปทางสิ้น ทั้งแผ่นดินแผ่นฟ้าผู้ผาเจียงอ้อยอ้อย งามเลิศลอยก้าวหน้าคนลือยองสนั่นเนือง ดังไปทั้งฝ่ายเบื้องยาวไกลหลายประเทศไผ สังเกตสิหูใดของไทย นี่จังแม่นดี ขอเชิญพวกลูกเต้าจำจืออย่าไหลลง แม่คำก้องลำสอนให้จำเอาแน่เด้อลูกหลานเจ้า
เอาพี่น้องมาในลำเพื่อน
เอาแค่คืนจะบิดสิ
ครับ
นางคันเขาเขาเตยไล่ลวงหอมมูดวงดอกไม้มาเต้าใสดังสัง เสียนเลียนพี่เลียนก็การจีบมีประดับดอกไม้บานบ้างเบ่งบานบานดอกสร้างบานบางไปยังละมีบางเบยบุกดอกบานแจ่มการบานเป็นสันกะล้วงกันเป็นยุมซุ่มมุดวงดอกไม้ ดอกไม้หอมกุ้มจินกระดันดันดุงดันสิดันดุงไปสาลิง เห็นไหมท้องเทพกันนิกาบุษบาบางใบ บางใบบางกะเที่ยวชมไพจังว่าเที่ยวสอกไม้บุษบาบานบางใน ไผ่กวงมีดวงดอกมีดอกจำปีดอกซ้อนซ้อนกัวดอกดวงดวง ดอกไม้ในป่ามาลาหอมจังมาจอมแพงนางสิยางเดินเพื่อนใหญ่พอข้าวแล้ว ข้าวแล้วเดินไปสะเดียงเดียง เดียงเดียงผู้เดียงเดียงผู้เดียงเดียงลาแค่น้อยกำเจียงเดินเลียงแจงแขนน้อยอ่อนแอนกวยแกงแข้งพีกกระดิกองคุลีก่อนกวยแขนแผ่นฟอน
เดียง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  มาว่าดีแท้ เอาแม่ลำเอาเอาจักก่อนดู
สั่งพอแล้ว
แล้วตกแต่งแปลงกายไหลลาพัดกะพาของท้องกวางมองตามเมืองนาท้องแถวทงกันทั้งสวยย้อนยามหน่อยหนึ่งกายกด เจ้าทวงเรียบเราดอนเล่ากกกระเดาแจ่มทางกะวางเว้งวังเวอทั้งถึงทางใต้ ทางใต้และไก่เป็นหมอกออกจากดงสารน้อใหญ่กวางพี่ขวางขันลันเขาเขียนแขกเต่ากะเว้าวันวันเสียงนี้เป็นสำเนียงเพลงสับมวนละงมดังกอง โอ้ อกฉันชอบคำเหลือขนาไม่มีคู่วิวาจะน้ำตาไหลพราว อยู่เป็นสาวแม่ช่างหนาวหัวใจเสียง
เลไลลิ่งร้องละงมทำให้ฉันต้องตมอกช้ำเหลือขนากา เว้าห้อง
เสียงวอน
วีวอนซ่อนหานี่ไก่บ้านหางมามอง เบิ่งฟ้าลมแหงพายุแถมนากี่เที่ยวทางลาดดวนเดินเพิ่นยาย
พี่น้องนะครับอันนี้คือบรมมาคู่อันนี้เมียกองนะครับ
จ้ะ
เพิ่นกสิไปขายของตลาดนัดเราหน้าดีเด้อพี่น้องเด้อ
เฮียนตั้งแต่นำกันพุ่นละ
เตี้ย
แต่ออกโรงเรียนชั้นป สี่พุ่นเฮียนนำกัน
ครับ อันนี้เมียล่ำเนาะ
จ้ะแม่ล่ำ
ครับเมียล่ำกับเมียกองไปเกิดก่อนกัน
เกิดพร้อมกัน
เกิดพร้อมกัน
จ้ะโรงเรียน
ผมก็เกิดรุ่นโม
เออมีบักลาลารุ่นโม
พร้อมกัน
เอาจังซี่นะครับให้แม่เนี่ยอายุมันขวัญยืน
จ้ะ
ปีใหม่แล้วให้ขายของดีๆสู่คนเด้อ
พุ่นละแม่ล่ำแล้วดีอยู่แล้วล่ะ
เนาะราศีเราคือเจ๊กแม่แม่
เจ๊ก
แม่ก็เจ๊กเอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาขอบคุณครับ พี่น้องล่ำแล้วก็ขายของดูเรามานหมานแม่นล่ำอันนี้ครับสินค้าเรา แนวขายลูกค้าเรามาพอดีพี่น้อง ให้เราล่ำหลายบ่ได้เด้เพราะว่าลูกค้าเรามาเวลา